ครับนี่ก็เป็นกระบวนการฉีดโฟมนะครับ เข้าคอนกรีตของ mortar นะครับ ฉีดสังเกตว่า นี่จะเป็นเนื้อโฟมที่ได้นะครับที่ได้ ครับ
อย่าฉีดทิ้งเยอะ
เครื่องมือเรานี่มาตรฐานสากลนะครับ มาตรฐานสากลมากครับ ดูวิธีตวงแล้วก็วิธีการตักใส่ส่วนผสมนะครับ เราใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพนะครับ ก็คือเครื่องมือเราจะหมุนตามรูปมือเลยนะครับ
อายเขา
คือมีความยืดหยุ่นมากนะครับ ครับ อันนี้ก็คือการเคาะอันนี้ครับ เครื่องมือเราทันสมัยมากครับ ได้รับมาตรฐานทางสากลครับ ISO 10025 นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตวงนะครับสังเกตว่า แบบมันมีได้คุณภาพสากลมากครับ โดยในสารฐานข้อมูลนี่ คือไม่มีครับ Thailand only อย่างเดียวครับ
Manual of ASTM นะครับ
<laughs> manual ครับ มันเป็นแบบวิธี manual ครับ
ชื่อหนังสือเขาคือ Manual นะครับ
manual ครับ ก็ดูได้จาก Thailand only นะครับ เราไม่มีที่ไหนครับ Thailand ทำได้อย่างเดียวครับ แต่นี้ก็เป็นส่วนผสมของโฟมครับ อ๋อ นี่คือผู้ช่วยแลบนะครับ ผู้ช่วยแลบ
วันนี้ผมมากู้ไฟล์นะครับ
สุดยอด
ไฟล์ในเครื่องหายไป
อันนี้เขาตามมาทันเวลานะครับ นี่ครับ เครื่องมือเราได้มาตรฐานทางสากลมากเลยครับ วิธีการตวงเราก็มีที่นี่ที่เดียวครับ
มือนี่ละ
ไทยแลนด์ครับ ไทยแลนด์ ดูส่วนผสมค่อนข้างจะได้มาตรฐานมากเลยครับ เพราะว่าเราอ้างอิงจาก manual ของสากลนะครับ เนี่ยครับ โดยอัตราส่วนผสมนะครับ ค่า error ไม่มีนะครับ ไม่มี
แล้วนะครับศูนย์เลย
ครับ error เท่ากับศูนย์ครับ เพราะว่าถึงจะ error ยังไงเราก็ไม่เอามาคิดครับ
อย่าทายอย่าอายเขาที่
นี่ครับ อันนี้ก็
เอาลงอีกเดี๋ยวมาทีนี้
อันนี้ก็เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ
เบานิ้วขวดลงรถ
นิ้วขวดอยู่
เทคนิคพิเศษ อันนี้เป็นเครื่องมืออย่าเรียกนิ้ว นิ้วควดไม่ถูก
เดี๋ยวมันเรียกขวด
ครับอันนี้ครับเครื่องมือครับทันสมัยครับ คิดค้นโดยประเทศไทยครับ โอ้โห โดยจะสรีระเหมือนนิ้วมือนะครับ สังเกตว่ามันจะใช้งานได้จริงครับ ตามสรีระครับ อาจจะเป็นระบบสั่งการทางอิเล็กทรอนิกส์จากสมองนะครับ
ลักษณะเนาะ
แล้วก็ส่งผ่านมาเครื่องมือตัวนี้ครับ อันนี้มันไม่ใช่เนื้อนะครับ เป็นถุงมือครับ ก็คือใส่สวมถึงไปแขนเลยนะครับ โอ้โหครับ เห็นไหมครับ เวลาควดออกมาก็นี่ครับ เอาใช้เครื่องมือ
วิธีการนี้เรียกว่าการขวด
ควดครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ ประเทศไทยครับ ตามมาตรฐานสากลนะครับ โดยคิดค้นจากคนไทยเองนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ จบเท่านี้ครับ เป็นอัตราส่วนผสมติดตามได้ใหม่ ทาง
มันนี่คนลาบตัวนี้
305 ออนไลน์ของเราครับ โดยคลิปนี้จะอัปโหลดเรื่อยๆนะครับ วันเวลาก็ตามใจฉันนะครับ โอเคครับ